คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาลดขอบนะคะ ลดขอบลงประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะ มันลดได้แค่นี้ ทำไมถึงต้องลดขอบ เพราะว่าลูกค้าใส่แล้วตรงเป้าเนี่ยมันยาวไปนะคะ แล้วมันก็เหลือ เราก็เลย เราไม่ได้แก้ที่ใต้เป้านะคะ ก็เลยจะใช้วิธีลดขอบลงมาเนาะ ลดขอบนะคะ เราก็จะลดไปประมาณแค่เส้นเส้นตะเข็บข้างนะคะ แล้วก็ ตีโค้งลงมานะคะ โค้งลงมาที่เป้าหน้า ซิปหน้านะ ทั้งสองข้างนะคะ ทำเหมือนกัน แล้วเราก็เลาะ เลาะหูนะคะ เลาะหูออก เลาะหูให้ออกหลุดออกมา พอเราเลาะหูได้แล้วนะคะ เราจะต้องเลาะขอบนะคะ เลาะขอบเพื่อ ที่เราจะ เย็บ เลาะให้หลุดออกมาเลย ถ้าเป็นกางเกงธรรมดานะคะ กรณีที่เป้าเหลือ ถ้าถ้ามันเหลือน้อย เราก็เก็บตรงขอบได้นะคะ หรือว่าจะเก็บใต้เป้าก็ได้ แต่ถ้าเป็นกางเกงยีนน่ะ มันเป็นตะเข็บคู่ไม่ค่อยนิยมเก็บใต้เป้านะคะ ก็เลาะมาประมาณตะเข็บข้างนะคะ เลาะให้หลุดอย่างนี้ พอเลาะเสร็จแล้ว เลาะอีกข้างนึงให้เหมือนกันนะคะ พอเราเลาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ได้หนึ่งเย็บได้หนึ่งเส้นนะคะ ตรง ตรงรอยที่เรา ฉีดโค้งไว้นะคะ เย็บไว้ลักษณะนี้นะคะ เย็บทั้งสองข้าง พอเราเย็บแล้วนะคะ เราตัด ส่วนเกินออกนะคะ ออกให้มันเหลือเท่าที่เราต้องการจะเย็บประมาณ อ่าหนึ่งเซนหรือ ครึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเราลดขอบเยอะนะคะ ซิปก็จะเหลือน้อย ลูกค้าอาจจะใส่ลำบากนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่ลดเยอะ วิธีการลดมันจะลดได้แค่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าหากว่าแก้ใหญ่เลยก็ต้องขยับขยับซิปลงไปนะ แต่นี้ไม่ได้แก้ใหญ่นะคะ แก้ธรรมดา อันนั้นคืองานใหญ่งานช้างเลย ทีนี้พอเรา ตัดออกเจียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาขอบมา อมเข้าปกตินะคะ อมเข้าปกติตอนที่เรา อมขอบธรรมดานะคะ เหมือนที่เรา อ่า เข้าขอบแก้ แก้เอวอะไรพวกเนี้ย เราก็อมธรรมดา เช็คดูนะคะว่าขอบเอวที่เรา เลาะออกกับขอบเอวที่เราจะลดลงมาเนี่ย เขาใส่ได้กับขอบเราไหมนะคะเนี่ย ให้มันพอดีกันนะคะ กางเกงยีนมันจะง่ายอยู่อย่างหนึ่งนะ ถ้าเราเลาะออกแล้ว แล้วเราก็เย็บกลับเอ่อเดิมนะคะ กับรอยเดิม แต่ว่าเราจะจับขอบให้มันเป็นปกติเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยตกข้างล่างอ่ะ ไม่ค่อยตกได้ ไม่ค่อยตกนะคะ เขาก็จะอยู่บนขอบ ของเขาปกติที่ เหมือนตอนที่เรายังไม่ได้เลาะนะ พอถึงตรงนี้นะคะ จะผ่านซิป เรากลัวว่าเข็มเราจะโดนซิปนะคะ เราก็ยกช่วยหน่อยนึง เพราะว่าเราตัด หัวซิปหายไปแล้วนะคะ การลดขอบจะคิดอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ก็คือมันเป็นการแก้เอวแก้ลักษณะเหมือนแก้เอวแก้อะไรเนาะหกสิบบาทแปดสิบบาทได้นะ แล้วแต่อาการมากน้อยนะคะ แล้วแต่พื้นที่ด้วย ตรงนี้นะคะ เราจะเช็คหัวซิปนิดนึงว่าเราจะเข้าถึงตรงไหนเนี่ย ตรงที่เราเย็บไว้ก็จะตรงกันพอดีใช่ไหมคะ เราก็ลูดลง แล้วเราก็เอาขอบด้านนี้มาอม เราไม่ได้ไปเลาะรังดุมไม่ได้ไปไปถอดกระดุมออกนะคะ วิธีนี้นะคะ เราแค่ลดเลาะขอบเฉยๆนะคะ กระดุมลูกค้ายังเหมือนเดิม กระดุมรังดุมเหมือนเดิม เราไม่ต้องไปกังวลว่าอ้าวถ้าฉันเลาะออกแล้วฉันจะต่อกระดุมเข้าไปยังไงทำถักรังได้ยังไงไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะคะ ตรงตรงหัวขอบนี้เราหมุนนิดนึง เพราะว่าเรากลัวจะโดนซิปนะคะ กลัวจะโดนซิปที่เราเฮ้ย กลัวจะโดนซิปที่เราตัดออกเมื่อกี้นะคะ เราก็หมุนช่วยเขานิดนึง แล้วก็อมมาปกติ ผ้ามันหนาเนาะ ตีนผีมันค้างมันหล่นเมื่อกี้ช่างก็ตกใจ นึกว่าเข็มหัก ขอบเราก็ไล่มาให้ให้เอียงมาเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นให้ช้อนข้างหน้าลงไปลึกๆ เนี่ย เป็นช้อนโค้งข้างหน้าลึกๆ เหมือนเราทำขอบโค้งนะคะ ก็จะดึงเป้าขึ้นได้ ถ้ากรณีที่ เป้าของลูกค้า ยานหย่อนนะคะ หรือไม่ก็หย่อนเฉพาะข้างหน้าชิ้นหลังพอดีอะไรเงี้ย เราก็ลดที่ขอบหน้านะคะ ตรงนี้มันจะมีด้ายโดดอยู่ ด้ายโดดอยู่นิดหน่อยนะคะ เราสามารถ กลับมา ซ้ำได้เลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น หัวหัวขอบอะมันจะหนาแล้วก็ เราก็ระวังการโดนซิปด้วยนะ มันต้องยกข้ามซิปนะคะ ถ้ามันอยู่ที่จักรด้วยนะ ถ้าเราปรับจักรเย็บผ้าหนาได้เนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าจักรเราเป็นเย็บผ้าบางอ่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องขึ้นผ้าหนานะคะ เข็มบางทีก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะ แล้วเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ ซิปนะคะ ส่วนหลังกระดุม ส่วนกระดุมเหมือนเดิม ไม่ได้ถอดออกนะคะ ไม่ได้เช็คเป้าตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็จะดูว่าเนี่ย ตรงเนี้ยขอบเนี่ยมันก็จะมีความโค้งนะคะ มีความความโค้งต่ำลงไปอีกเยอะเลยนะ เนี่ย อันนี้ต้องให้ลูกค้าใส่ให้ดูว่ามันหายไหมนะ มันอาจจะหายเล็กน้อย แต่ถามว่าหายเลยไหม บางครั้งมันก็ อาจจะไม่หายนะคะ ต้องหาวิธีกันต่อไป แต่ส่วนมากมันจะหายนะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีลดขอบกางเกงยีนนะคะ เพื่อนๆถ้าชอบก็ ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่างซ่อมผ้านะคะ ขอบคุณค่ะ